สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวจิตราพรพิพันธ์ค่ะ และ
และดิฉันนางสาวจุฑารัตน์รัตนมณีค่ะ
วันนี้ดิฉันและนางสาวจุฑารัตน์จะมานำเสนอในหัวข้อเรื่องปรัชญาสารัตถนิยมค่ะ ซึ่งปรัชญาสารัตถนิยมนะคะ ก็จะมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าปรัชญาสาระนิยมค่ะ
เอ๊ะและปรัชญาสารัตถนิยมเนี่ย ภาษาอังกฤษเรียกว่ายังไงเหรอ
ก็ essentialism ไงล่ะ
อ๋อ essentialism
ใช่ ส่วนปรัชญาสารัตถนิยม เธอรู้หรือเปล่าล่ะว่าเกิดจากภาษาอะไร
ไม่รู้อ่ะ ช่วยบอกหน่อยได้ไหม
ได้สิ ก็เกิดจากภาษาบาลีไงล่ะ คำว่าสารัตถะเกิดจากการสนธิคำระหว่างสองคำ คือคำว่าสาระสนธิกับคำว่าอัตถะ ซึ่งคำว่าสาระและอัตถะก็มีความหมายอยู่ในตัวของมันเองนะ เธอทราบหรือเปล่าล่ะ
ไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ย
ใช่ แล้วฉันจะบอกให้เธอรู้ว่าคำว่าสาระก็มีความหมายว่าแก่นสาร เนื้อแท้ แล้วก็ส่วนสำคัญค่ะ ส่วนคำว่าอัตถะก็จะหมายถึงเนื้อความ ส่วนคำว่าปรัชญาสารัตถะการศึกษาก็จะหมายถึงการศึกษาถึงเนื้อหาวิชา แล้วก็แก่นสารพื้นฐานส่วนสำคัญค่ะ
เอ๊ะสงสัยจังเลยค่ะว่าสปิโนซาเนี่ยเขามีความเกี่ยวข้องกับปรัชญานี้ยังไงคะ
อ๋อสปิโนซาใช่ไหมคะ เกี่ยวข้องกับสารัตถะอย่างไร ก็คือสปิโนซาเนี่ยได้ให้ความเห็นว่าสารัตถะก็คือผลรวมแห่งบรรดาผลรวมทั้งหลายค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจะมีความเฉพาะแล้วก็เป็นตัวของมันเอง แล้วก็การเข้าถึงเนี่ยการเข้าถึงได้ทางความคิดเท่านั้น แล้วก็จะมีความเป็นนิรันดรด้วยค่ะ นี่นะคะคือรูปภาพของสปิโนซาค่ะ
อ๋อเขาคงเก่งจังเลยนะคะ
ค่ะเป็นไงบ้างคะ ค่ะ เก่งค่ะ เก่งมากด้วย
แล้วฉันก็อยากรู้ว่าความเป็นมาของปรัชญาสารัตถะเนี่ยเขามีความเป็นมายังไงอยากรู้จังเลยค่ะ
อ๋อ ปรัชญาสารัตถะใช่ไหมคะ วิวัฒนาการก็คือเริ่มต้นเป็นทางการนะคะ ในประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ โดยจุดเริ่มต้นก็คือว่า นักศึกษาของสหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่พึงพอใจในกับ
ค่ะ
ความคิดแล้วก็หลักการปฏิบัติของปรัชญาพิพัฒนาการนิยมค่ะ
ค่ะ
โดยว่าเบคลีย์เนี่ยก็ได้รวมกลุ่มค่ะ ก่อตั้งเป็นคณะกรรมการสารัตถนิยมขึ้นเพื่อสร้างความเจริญก้าวหน้าให้กับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
การศึกษาของสหรัฐอเมริกาค่ะ ขึ้นในประมาณคริสตศักราช 1938 ค่ะ
โอ้โห นานจังเลยนะคะเนี่ย
ค่ะ ตั้งนานเลยมาแล้วค่ะ
ค่ะ ก็อยากทราบว่าปรัชญาสารัตถะเนี่ยเขามีแนวคิดพื้นฐานมาจากปรัชญากี่ปรัชญาคะ และมีอะไรบ้าง
อ๋อ ก็สองปรัชญาด้วยกันค่ะ ก็คือปรัชญาตามแนวจิตนิยม แล้วก็ปรัชญาตามแนวสัจจานิยมค่ะ ซึ่งปรัชญาตามแนวจิตนิยมเนี่ยก็เชื่อว่าการศึกษาเนี่ยเป็นเครื่องมือในการสืบทอดมรดกทางสังคมค่ะ ซึ่งก็คือวัฒนธรรมและอุดมการณ์ทั้งหลายนะคะ หลักสูตรการศึกษาจึงประกอบด้วยความรู้ทักษะเจตคติ ค่านิยม และวัฒนธรรมค่ะ ส่วนการเรียนการสอนเนี่ยก็จะเน้นครูเป็นบทบาทสำคัญในการถ่ายทอดความรู้นะคะ แล้วก็ถ่ายทอดในเรื่องสาระต่างๆด้วย รวมทั้งคุณธรรมและค่านิยมเนี่ยก็จะลืมไม่ได้เช่นกัน ผู้เรียนในฐานะผู้สืบทอดก็ต้องตั้งใจที่จะได้รับการสืบทอดจากครูด้วยค่ะ แล้วก็ส่วนตามแนวปรัชญาสัจจานิยมนะคะ ก็คือเชื่อว่าการศึกษาเนี่ยเป็นเครื่องมือในการถ่ายทอดความรู้และความจริงทางธรรมชาติค่ะ เกี่ยวกับการดำรงชีวิตของมนุษย์ หลักสูตรการศึกษาก็จะประกอบไปด้วยความรู้ ความจริง การแสวงหาความรู้เกี่ยวกับกฎเกณฑ์ และปรากฏการณ์ทางธรรมชาติต่างๆนะคะ ซึ่งจะเน้นให้ผู้เรียนเนี่ยแสวงหาความรู้ แล้วก็ข้อมูลข้อเท็จจริง และนำมาสรุปผลสรุปเป็นกฎเกณฑ์จากข้อมูลและก็ข้อเท็จจริงเหล่านั้นนะคะ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะ
ใช่แล้วเธอรู้หรือเปล่าล่ะนอกจากจะมีแนวคิดพื้นฐานแล้วก็ยังจะมีแนวคิดทางการศึกษาอีกด้วย
อ๋อจริงเหรอเป็นยังไงล่ะ
อยากรู้ละสิ เรามาพบกันนะคะ ก็คือแนวคิดทางการศึกษาเนี่ยก็คือปรัชญาการศึกษาที่มีความเชื่อว่าการศึกษาควรมุ่งพัฒนาความสามารถของมนุษย์ที่มีอยู่แล้วค่ะ อย่างเช่น ความสามารถทางด้านการจำการคิดแล้วก็ความรู้สึก แล้วก็ควรมุ่งที่จะถ่ายทอดความรู้ที่สั่งสมกันมานาน ความเชื่อและความศรัทธาต่างๆค่ะ ซึ่งจะยึดถือกันมาเป็นอมตะ ดังนั้นจึงควรจัดประสบการณ์ให้ได้มาซึ่งทักษะทางด้านค่านิยม แล้วก็ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของเราค่ะ
แล้วจุดมุ่งหมายของการศึกษาล่ะเป็นอย่างไรบ้าง
อ๋อจุดมุ่งหมายของการศึกษาก็จะประกอบด้วย2ข้อด้วยกันนะคะ ก็คือ 1. การถ่ายทอดมรดกทางปัญญาและสังคมนะคะ ซึ่งจะมีความจำเป็นต่อชีวิตของมนุษย์และสังคมของเรามาก ส่วนข้อที่2ก็คือการพัฒนาสติปัญญาและวินัยของมนุษย์ให้เป็นผู้มีความเสียสละ มีความฉลาด และก็มีความประพฤติที่ดีงามด้วยค่ะ
และการนำไปใช้กับทางการศึกษาเนี่ยเอาไปใช้ได้ยังไงบ้างคะ
อ๋อ อย่างแรกเลยนะคะก็คือความมุ่งหมายของการศึกษาค่ะนำไปใช้ได้ค่ะ ก็คือมีจุดมุ่งหมายอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อที่จะรักษาหรือไม่ก็เพื่อที่จะมุ่งเพื่อแลกเปลี่ยนค่ะสำหรับนักอนุรักษ์นิยมเนี่ยก็มีความเห็นว่าจุดมุ่งแรกก็เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆค่ะ ที่จะก่อให้เกิดความเสื่อมเสียแก่สังคม แต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเลย แต่การเปลี่ยนแปลงนี้จะต้องเป็นไปอย่างช้าๆและผ่านการทดลองทดสอบโดยสังคมอย่างถี่ถ้วนและเป็นไปอย่างเหมาะสมค่ะ
เหมาะสม
แล้วก็อย่างที่สองก็คือเกี่ยวกับหลักสูตรนำไปใช้ในระดับประถมศึกษาก็คือจะให้ในระดับประถมศึกษาเนี่ยเรียนรู้เกี่ยวกับการอ่านการเขียนแล้วก็การคิดเลขเป็นพื้นฐานสำคัญ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับการเรียนในสารัตถะต่อไป ส่วนในระดับมัธยมศึกษานะคะก็จะหลักสูตรเนี่ยจะมีความเข้มข้นและก็ยากมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ
ซึ่งจะครูผู้สอนที่สอนเนี่ยจะต้องมีการเตรียมความรู้เฉพาะทางมาสอนแล้วก็จะต้องมีการสอน ในวิชานั้นๆของตนโดยไม่มีการปรับปนกับวิชาอื่นค่ะแล้วก็การเรียนในระดับนี้จะเป็นวิชาสามัญเป็นอย่างมากอย่างเช่นคณิตศาสตร์ ภาษาประวัติศาสตร์แล้วก็
ค่ะ
วิทยาศาสตร์แล้วก็ภาษาต่างประเทศค่ะส่วนในระดับอุดมศึกษาเนี่ยจะมีความเข้มข้นใน2ปีแรกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ใน2ปีแรกเนี่ยก็จะให้เรียนเกี่ยวกับวิชาพื้นฐานแล้วก็หรือวิชาบังคับนั่นเองนะคะที่เขาเรียกกันส่วนในระยะหลังก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับ
ค่ะ
วิชาเอกหรือวิชาโทของเราหรือตามความถนัดของเรานั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เอะแล้วปรัชญาสารัตถนิยมเนี้ยมีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้างคะ
อ๋อมีค่ะพูดในเรื่องข้อดีก่อนนะคะก็คือพัฒนาคนให้มีระเบียบวินัยแล้วก็ยึดในเคารพในสิทธิเสรีภาพของผู้อื่นค่ะแล้วก็ยึดหลักเหตุผลใช่ไหมคะก็จะทำให้ยึดในความถูกต้องเป็นหลักค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็จะเป็นการใช้สติปัญญาในการแก้ปัญหาแล้วก็ การ ประโยชน์ของสารัตถะอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าจะต้องมีความจำดีใช่ไหมคะทำให้เรามีความรู้ในทฤษฎีมากค่ะ
ค่ะ แล้วข้อเสียล่ะคะ
ข้อเสียค่ะก็มีอีกก็คือว่าหนึ่งนะคะก็คือว่าบุคคลเนี่ย มีการเรียนรู้จากบุคคลแค่บุคคลเดียวก็จะเป็นระบบเผด็จการค่ะเป็นระบบเผด็จการที่ยึดให้ผู้เรียนเนี่ยเรียนแค่บุคคลเดียวการตัดสินใจก็เกิดขึ้นกับคนแค่คนเดียวใช่ไหมคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
สองก็คือ จะยึดในความประพฤติแล้วก็ระเบียบวินัยเป็นหลักบางคนเนี่ยอาจจะไม่ เขาเรียกว่ายังไงไม่ชอบที่จะอยู่ในระเบียบวินัยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็ไม่สามารถที่จะอยู่ในกฎระเบียบหรือการเรียนในปรัชญาชนิดนี้ได้
ค่ะ
ส่วนอีกข้อหนึ่งก็คือว่าผู้เรียนเนี่ยเป็นแค่ผู้รับอย่างเดียวก็ไม่มีสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นใดๆได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ปรัชญาสารัตถะก็ได้จบเนื้อหาลงเพียงแค่นี้นะคะหวังว่าเพื่อนๆก็คงจะได้รับความรู้เกี่ยวกับปรัชญาสารัตถะไปอย่างมากมายแล้วนะคะหวังว่าครั้งหน้าเราก็คงจะได้เจอกันอีกนะคะค่ะดิฉันและนางสาวจุฑารัตน์ก็ขอจบการรายงานเพียงแค่นี้ค่ะขอบคุณ
ค่ะ